สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม ล่าสุดนะครับสื่อระดับสูงของอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนยูนะครับเตรียมที่จะดึงผู้รักษาประตูวัย 35 ปี มายังตำแหน่งดาบิด เด เคอานะครับ ซึ่งดาบิด เด เคอานะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับผมเนื่องจากว่า เด เคอานี่ทำผิดพลาดในนัดล่าสุดนั่นเอง ซึ่งทำให้ทีมนั้นเสียถึง 2 ลูกเลยทีเดียว ทำให้แมนยูนะครับแพ้ไป0-4ทำให้เทนฮากครับไม่ค่อยพอใจฝีมือของ เด เคอาสักเท่าไหร่ ก็เลยเตรียมที่จะดึงผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเพื่อแย่งตำแหน่งกับ เด เคอานั่นเอง โดยล่าสุดนะครับสื่อระดับสูงอย่างไมค์แมคกาเทียหนึ่งจากเดอะเทเลกราฟนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนยูนะครับให้ความสนใจ Asmir Begovic นะครับนายทวารของเอเวอร์ตันโดยเบโกวิชนะครับเขาเป็นผู้รักษาประตูมือ2เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเทนฮากนะครับก็พยายามอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะได้ผู้รักษาประตูคนนี้เข้ามาเบโกวิชครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเทนฮากโดยทางสื่อก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าเบโกวิชคนนี้ไม่ใช่ตัวเลือกแรกของปีศาจแดงอาจจะเป็นแค่หนึ่งรายชื่อที่ถูกเสนอขึ้นมานั่นเอง ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย